สวัสดีครับ ผมตะโมโนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมในเกม Cabal Mobile ซึ่งคลิปนี้ผมจะมาแนะนำกิจกรรมดีๆของทางเกม Cabal Mobile ก็เป็นกิจกรรมเดือนเมษายนนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 7 เมษายนก็คือวันนี้นะครับ จนถึงวันที่ 20 เมษายน 2022 กิจกรรมนี้นะครับก็คือกิจกรรมที่จะให้เรา รวบรวมนะครับตัวอักษรแล้วไปแลกไอเทมนั่นเอง แต่ว่าก่อนจะไปหาตัวอักษรนะครับ ก็ใครที่เข้ามาแล้วก็ล็อกอินวันแรกนะครับ ก็จะได้รับแว่นตาอย่างเหมือนที่ผมใส่อยู่นะครับ เห็นไหมครับ ใส่เต้นถือว่าเท่มากๆนะครับ แว่นตาตัวนี้นะครับ ก็สามารถรับได้จากการล็อกอินนะครับ ในเดือนนี้นะครับ โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของไอเทมแล้วก็กิจกรรมบ้างนะครับสำหรับใครที่จะทำกิจกรรมนี้นะครับ ก็จะต้องหาตัวอักษรที่มีคำว่า Summer 2022 นะครับ เมื่อหาตัวอักษรได้เดี๋ยวผมจะบอกด้วยว่าไปหาที่ไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในสถานที่ที่เราจะไปแลกไอเทมก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปดูว่าไอเทมหาจากที่ไหนนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะแลกไอเทมนะครับ ก็ให้ไปที่เมือง Body Ice นะครับ นี่นะครับ แล้วก็วาร์ปมาที่เมืองนะครับขออภัยครับ ขอหยุดเต้นก่อนแล้วกันนะครับ พอดีเต้นแล้วมัน ไม่ได้นะครับ โอเคครับ ไปที่เมือง Body Ice นะครับ นี่นะครับก็เปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับเดือนเมษายนฉากนี้ถือว่าสวยงามมากๆนะครับเนี่ยครับสวยงามมากนะครับ มีนี่ครับปืนฉีดน้ำนะครับ ตรงพ่อค้านะครับที่เราจะทำการแลกเปลี่ยนนะครับ ตลาดกลางของเกมนะครับนี่ครับสวยงามมากๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับใครมานะครับ ก็ให้ไปหา NPC นะครับ อาจจะแตกต่างสักหน่อยนะครับ เพราะว่า ในส่วนนี้เขาปรับเปลี่ยนฉากมานิดนึงนะครับ สำหรับ NPC ที่เราจะไปแลกของรางวัลนะครับ ก็อยู่ที่ทางนี้นะครับ นี่นะครับที่เราเห็นถือของขวัญนะครับนี่ครับ คนนี้นั่นเองนะครับ นี่คนนี้นะครับ นี่คนนี้นะครับ ก็จะมีไอเทมนี่นะครับ Summer Box 2022 นะครับ เราก็แค่ไปหานะครับไอเทมตามนี้นะครับ แล้วก็มาแลกนะครับไปหาตัวอักษรนั่นเองนะครับนี่ครับสำหรับกล่องนะครับก็จะมีรางวัลนะครับ ให้เราลุ้นเยอะแยะมากมายทั้งในส่วนของชุด costume ที่สามารถขายแล้วก็แลกเปลี่ยนได้นั่นเองนะครับโอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูว่าสำหรับไอเทมพวกนี้ตัวอักษรเนี่ยเราจะไปหาที่ map ไหนกันบ้างนะครับ ผมจะแนะนำในส่วนของแผนที่ที่หาง่ายที่สุดแล้วกันนะครับ ในส่วนแรกนะครับสำหรับตัว S และตัว U นะครับก็คือ Summer นะครับ แต่ว่าตัว S และตัว U นะครับสำหรับตัว S และตัว U นะครับ เราจะไปหาที่ Lakeside นะครับ แผนที่นี้นะครับ แผนที่ Lakeside นะครับนี่ครับเป็นแผนที่นี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าไปหาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปนะครับ เราก็สามารถกดแล้วก็วาร์ปไปได้เลยนะครับ สำหรับแผนที่นี้นะครับก็จะ drop ตัว S และตัว U นะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาฟาร์มได้ก็จะได้ตัวอักษรทั้ง 2 แบบนะครับสำหรับแผนที่นี้นะครับจะไม่มีเฉพาะในส่วนของตัว S และตัว U นะครับก็มีโอกาสที่จะ drop ใบ dungeon นะครับดัน 95 ด้วยนะครับที่เป็นรูปเพชรนะครับก็สามารถ drop ไปขายได้เช่นกันนะครับสำหรับใบ dungeon ในส่วนต่อมานะครับสำหรับตัว S และตัว U เราได้ไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะไปหาตัว M นะครับ ซึ่งตัว M นะครับจะอยู่ที่ Fort Luna นะครับ ตรงนี้นะครับ Fort Luna นะครับ เราก็สามารถที่จะวาร์ปไปได้เลยนะครับสำหรับใน map นี้นะครับ นอกจากที่เราจะมาหาตัว M นะครับ เราก็ยังมีโอกาสที่จะได้ใบ dungeon ของดัน 55 แล้วก็ดัน 70 อีกด้วยนะครับ ก็สามารถเอาไปขายได้เช่นกันสำหรับตัว M นะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาหาที่แผนที่นี้นะครับ ต่อไปนะครับสำหรับตัว E นะครับ ตัว E นะครับจะอยู่ที่ Undead Ground นะครับนี่ครับเราก็สามารถที่จะวาร์ปมาแผนที่นี้ได้นะครับ นี่นะครับตัว E และตัว R นะครับจะอยู่ที่นี่นะครับสำหรับแผนที่นี้นะครับ นอกจากการหาตัวอักษร E และ R แล้วนะครับ เราก็ยังมีโอกาสที่จะได้ใบเข้า dungeon ด้วยนะครับ ซึ่งใบ dungeon ที่ drop ในแผนที่นี้นะครับ ก็จะมีดัน 70 ดัน 85 นะครับ แล้วก็ดัน 105 นั่นเองก็มีโอกาสที่จะ drop ได้จากแผนที่นี้นะครับ ตอนนี้เราก็ได้คำว่า Summer เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับก็จะเป็นการหาตัวเลขนะครับ 2022 นะครับสำหรับตัวเลขนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ที่เราจะไปหาก็เพื่อนๆก็ดูว่าเพื่อนๆสามารถไปในส่วนไหนไหวนะครับสำหรับส่วนแรกนะครับก็คือให้เรามากลับมาที่เมืองบอดี้ไอนะครับ แล้วก็ให้ไปหานะครับ ชายคนนี้นะครับ ชายคนที่ใส่ชุดคลุมนะครับนี่ครับ ใส่ชุดคลุมนะครับ คนนี้นะครับ แก่ๆนะครับ กดเข้าไปนะครับสำหรับการไปหาตัวเลข 2 นะครับ เลข 2 นะครับ ก็สามารถได้จากตัวนี้นะครับ Chaos level 1นะครับ แล้วก็ตัว Chaos Arena นะครับเลเวล3นั่นเองสำหรับ dungeon นี้นะครับ เขาจะให้เวลาเราทั้งหมด 20 นาทีนะครับ ซึ่งเราจะต้องเข้าไปกำจัดให้ได้ ในส่วนนี้นะครับ เรามีโอกาสที่จะได้ทั้งในส่วนของหินเจาะรูด้วยนะครับ ในการเจาะช่องของไอเทมนะครับ แล้วก็ยังมีโอกาสได้พวกหินอัปเกรดต่างๆนะครับสำหรับการลง dungeon นี้ แต่ว่ามันมีข้อจำกัดนะครับ ก็คือเราจะสามารถเข้ามาได้แค่ 5 ครั้งนะครับ ต่อวันเท่านั้นนะครับ ถ้าครบ 5 ครั้งแล้วก็จะไม่สามารถเข้าได้จนกว่าจะเป็นวันถัดไปนั่นเองนะครับ แต่ว่าสำหรับเลข 2 นะครับ สามารถหาได้จากในส่วนของตรงนี้นะครับ และอีกส่วนนะครับของเลข 2 นะครับ ที่จะสามารถหาได้ก็คือในส่วนของ dungeon นะครับ ก็จะเป็น dungeon 110 นั่นเองนะครับสำหรับอีกหนึ่งสถานที่ที่เราจะสามารถหาเลข 2 ได้นะครับ นั่นก็คือ dungeon 110 นั่นเองนะครับ ก็คือในส่วนนี้ สำหรับ dungeon 110 นะครับ นอกจากการที่เราจะมาหาเลข 2 แล้วนะครับ เราก็ยังมีโอกาสที่จะได้ไอเทมต่างๆ จาก dungeon นี้ด้วยนะครับ ทั้งในส่วนของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ หรือว่าพวกหินเจาะที่เป็นระดับกลางแล้วก็ระดับสูงด้วยนะครับ ถ้าใครสามารถเข้าดันนี้ได้ก็มาลองหาตัวอักษร แล้วก็ไอเทมจากดันนี้ได้เลยครับ และตัวสุดท้ายนะครับที่เราจะไปหากันก็คือเลข 0 นั่นเอง สำหรับเลข 0 นะครับ จะอยู่ที่แผนที่ Forgotten Rune นะครับ ก็คือเป็นแผนที่นี้นั่นเอง เพื่อนๆก็สามารถที่จะวาร์ปมาได้นะครับ ซึ่งในแผนที่นี้ก็จะมีนะครับ เป็นเหมือนทะเลทรายนะครับ เมื่อใครนะครับไปตามแผนที่ต่างๆ แล้วสามารถหาคำว่า Summer 2022 ครบแล้วนะครับ ก็สามารถไปแลกไอเทมที่เมือง Body Ice ในตัวที่แลกของรางวัลได้นะครับ ก็คือ NPC ยุ้ยนั่นเอง ใครแลกได้อะไรนะครับ ก็ลองคอมเมนต์บอกหน่อยก็ได้นะครับ ว่าได้ไอเทมอะไร เดี๋ยวถ้าผมได้อะไรนะครับ ผมก็จะมาแชร์และบอกต่อเช่นกันครับ ก็สำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ไปลองหาตัวอักษรแล้วก็ไป แลกไอเทมดูเผื่อว่าจะได้ไอเทม rare นะครับ แล้วนำไปขายได้นั่นเอง อ๋อแล้วลืมบอกนะครับสำหรับตัวอักษรนะครับ ถ้าเกิดใครนะครับ ได้แล้วนะครับ แล้วไม่อยากไปแลกหรือว่าคิดว่า ได้เยอะนะครับ ก็สามารถนำไปวางขายในตลาดได้เช่นกัน เพราะว่าตัวอักษรก็สามารถขายได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าราคาก็จะขึ้นอยู่กับความยากและความง่ายของตัวอักษรนั้นๆ ในการที่จะหาสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นได้โดยลิงก์โหลดนะครับ ผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ